จะพามาชมสวนอีกแล้วค่ะ มากวนมันค่ะจะพาให้เบิ่งอันนี้หยังก็ ดอกไม้ค่ะใกล้สิวายแล้วล่ะค่ะ สวนผักสวนผสม พามาชมเด้อจ้ะเด้อ เขาจะปลูกกันอิหยังก็ค่ะกะหล่ำปีค่ะกะหล่ำปี เหือยแล้วเด้ค่ะ เหือยแล้วเหือยแล้ว <laughs> เครือมันหลายหลายงามอยู่ค่ะเครือมัน งามอลังการอยู่ คนไปหัวหนึงแล้วค่ะเมื่อยเลยยางไปเอากล่องมาถ่ายเบิ่งต่างเซามีหยังเนาะค่ะเบิ่งเด้อค่ะมันแตก มันเป็นตะหัวใหญ่เด้อค่ะ มันแตกหลายอยู่เห็นบ่ค่ะ หัว เป็นหัวน้ำมันนี่ขุดเอาพี่ได้ขุดอะค่ะขุดไปแล้วเด้อค่ะ ไปแล้วจ้ามีเงาหนึ่งเลยค่ะหัวมันท้อหัวบ่เท่าบ้านนี่ค่ะ มันสิกินได้บ่ <laughs> หัวมันใหญ่เด้อค่ะ มันหัวใหญ่ๆเด้อค่ะเนาะนะเงาเดียวเด้อค่ะนี่ ได้เยอะหัวค่ะได้ห้าหัว ห้าหัวหกหัวค่ะเงาเดียว คุณนี้มันนคนคนมันแล้วเขาก็หือเครือมันเด้อค่ะเด้อ สิเลยพามาเบิ่ง <laughs> หัวนี่สิได้บ่แม่น5 ขีด6 ขีดบ่ค่ะสิกินได้บ่มันหัวใหญ่เขาจะว่าค่ะมันหัวใหญ่แล้วมันสิมักสิเป็นเส้นเด้ตัวนี้มันสิเป็นเส้นบ่อันก็บ่ฮู้เนาะค่ะบ่ได้กินเด้กินตั้งแต่ขามันหัวน้อยๆมาขุดแต่ขามันหัวน้อยๆอันนี้มันหัวใหญ่สิได้กินบ่เนาะค่ะเนาะ สิพาขุดให้เบิ่งเด้อค่ะเอากระจอบสิ่งมาพร้อมเด้ สิกลได้บ่ <laughs> มันก็บ่ฮ้อนนะคะมันลมวีวีอยู่ พาคนมันเด้อค่ะว่าสิได้หลายได้หน่อยคนให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อมาผู้เดียวบ่มีผู้ถ่ายกล้องให้เบิ่งเจ้าของขุดแล้วยังสิถ่ายเบิ่งอีกเทื่อนึงเด้อจ้ะเด้อ เงานี่หลายหัวหลายหัวค่ะ เห็นบ่หัวเป็นพุ่มอยู่เด้อค่ะห้าหัวหกหัวเพิ่นเด้อค่ะนี่ แต่ว่าสิ เวลาสิกลนี่สิกลได้บ่ค่ะผู้เดียว <laughs> สิกลให้เบิ่งได้บ่ มือถือปากกระจอบสิ่งเด้นี่มือหนึ่งถือปากกระจอบสิ่งมือหนึ่งถือกล้องมาแล้วค่ะกล้องมานำเด้อค่ะเด้ออู้อ้าว มันสิกลได้บ่ล่ะคะนี่ <laughs> มันสีม่วงค่ะ อันนี้มันสีม่วงเด้อค่ะเด้อ อันปีนี้บ่ได้ปลูกหลายดอกค่ะ แต่ว่าก็บ่คือสิกินบ่หมดดอกมันหลายอยู่ เงาหนึงก็ได้หลายอย่างกิโลอยู่แล้วค่ะนี่ หลายหัวค่ะ มันหัวเป็นหัวดีดีค่ะโอ้บ่ตีงเลย <laughs> มันสมถือวิดีโอไปนำมัน คนมันไปนำคือสิบ่ได้ดอกเด้อค่ะเด้อคือสิได้ปิดวิดีโอซะก่อนจึงเบิ่งต่อเนาะค่ะเนาะ <laughs> มันหลายมันขุดบ่ได้ค่ะผู้เดียว บ่ อันสวนนี่อยากเป็นสวนดินเหนียวเด้อค่ะคนอยากหยาบบ่คือกู้ปีกู้ปีสิปลูกสวนดินทรายสิบ่ค่อยเหนียวปานใด เบิ่งเท่านี้แหละเดี๋ยวขุดบ่ได้แล้วค่ะเดี๋ยวสิขุดแล้วจังสิให้เบิ่งใหม่ได้อจ้ะเด้อบ๊ายบาย เป็นหัวใหญ่ค่ะ สิกลให้เบิ่งสิกลให้เบิ่ง กลได้บ่กลเวียนแน่เหรอเด้ค่ะนี่เวียนเด้ <laughs> เวียนไก่สิขุดได้ล่ะ ขุดได้แล้ว เหงาใหญ่ๆค่ะ ดึงขึ้นมา ดึงขึ้นเห็น ขาดไปหัวหนึ่งค่ะ ขาดไปหัวหนึ่ง หัวหนึ่ง หัวบักใหญ่เบ้อเลย หัวบักใหญ่ เงานี่ก็มีค่ะ เงานี่ก็มี ได้บ่ ว้าย หลุด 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 หลุดค่ะ หัวใหญ่อยู่ค่ะ หัวบ่แม่นหัวดก บ่แม่นหัวใหญ่ค่ะ อันนี้หัวใหญ่ มันบ่ขึ้นเลยค่ะ เห็นบ่ ยา หัวมันดก หัวมันดกอะ คนใดยัง คุณ ได้หลายอยู่ค่ะ แดดมันเข้า มันสิเหลียวเห็นบ่ล่ะ เห็นบ่ คนได้หลายอยู่ค่ะ ได้หลายอยู่เด้อจ้ะเด้อ ได้หลายอยู่ ทางคุณค่ะ พอทางคุณค่ะ มันเป็นดินเหนียวเหนียวเด้อค่ะ หัวมันจะบ่ค่อยยาวปานใด หัวมันจะป้อมๆเด้อจ้ะเด้อ ได้หลายอยู่จ้ะ เดี๋ยวเก็บใส่คุกกัน เขาเจ้าสิมาฉีดยาอิหยังก่อ อันกะหล่ำปีเขาเจ้าเหรอค่ะ บุญสมสิ เดี๋ยวฟ้าวหนี เขาจะมาบอกว่าเขาเจ้าสิฉีดยาแล้วมันสิเหม็นเพิ่นนะ ก็เลยสิหนีก่อนค่ะ เก็บอันมันใส่คุกกันเด้อค่ะเด้อ <laughs> สิได้หลายอยู่เด้อจ้ะ บ๊ายบาย ฮาย ขุดแล้วเด้อค่ะ ขุดแล้ว ขุดเสร็จแล้ว อลังการงานอีโมะค่ะ งานมัน มันสีม่วงค่ะ มันสีม่วง เยอะเหมือนกันค่ะ ขุดได้เยอะเหมือนกัน สองกระถาง สองกระถาง สองกระถางค่ะ อันนี้แค่เจ็ดต้นเองนะคะ อันนี้แค่เจ็ดต้น ดูสิ สีม่วง ตัดให้ดูหน่อยได้ไหม ตัดสีม่วงๆให้ดูหน่อย รอสักครู่นะไหม โอ้ อันนี้เป็นหัวที่บุญสม อะไรนะคะ เป็นหัวที่บุญสมอะไรนะ หัก มันหักค่ะ ว้าว มันเป็นมันสีม่วงค่ะ สีม่วงดีดี <laughs> เอาอะไรนะ หัวที่มันหัก อันนี้ไม่หักค่ะ หัวสวยๆ เห็นไหมคะ หัวงามอยู่ด้วยค่ะ แต่ว่าที่สวนเป็นดินเหนียวค่ะ อันนี้ก็หัวใหญ่เบ้อเลย หัวใหญ่ หัวยาวค่ะ ได้หลายอยู่ค่ะ ได้หลายอยู่ กินไม่หมดหรอก ขุดมาแค่เจ็ดต้นค่ะ อันนี้เจ็ดต้นแล้วก็ได้หลายกิโลอยู่เหมือนกันเด้อค่ะเด้อ บายบาย
อธิบายเครื่องนี้
<laughs> เครื่องกันยุง เครื่องกันยุงค่ะ เครื่องกันยุงนะคะ เครื่องจับยุง เบโรเบโร <laughs> เบโรเบโร เดี๋ยวนี้ บายบายค่ะ อันนี้ดอกผักกาดหินนะคะ ผักกาดหินมาก ทั้งดอกหญ้า ทั้งดอกไม้นะคะ แข่งกันให้